อินทผลัมนี่ ลูกเขามาวันแม่
โอ้ย มัน
กินนี่แซ่บแซ่บเลย
อันนี้ของเทวดาปลูกให้เนาะ เทวดาดูแล
หวานกรอบ เอาปลูกทิมๆ เลยนี่
ใส่มึงกินน้ำเนี่ย
ปลูกทิมๆ เลยนี่ บ่เคยจะปุ๋ยจะหยังเลย ว่าแต่ของเหลงยังว่า พ่อปลูกแล้วมัน อันนี้ โอ้ย แซ่บ หวานกรอบ นี่เก็บนิดๆ ต้นให้กินให้เบิ่งเด้อนี่ กรอบปั๊วเลย
มันมีอยู่ลูกนึงเนี่ย
ก็นี่แหละ
แต่ต้นนั้นก็เด็ดไปบางนึง ลูกนี้สุกแล้ว
เด้อ ต้นกรอบที่สุดเลยนี่ ขนาดเหลืองๆ นี่ก็ขนาดเขียวๆ เด้อนี่ เขียวๆ เด้อนี่ ถ้ามึงสิกินให้มึงเด้อ เออ
เขียวดังกรอบ
ดังกรอบเลย หวาน ปีหน้านี่สิดกแล้วนี่ ปีหน้าจะได้ขายอยู่ ปีหน้าจะกิน ขนาดบ่เคยใส่ปุ๋ยใส่หยังเลยนี่ ปลูกตาสีตาสา ปลูกตามภาษาเนี่ย จะสิได้กินบ่ได้กิน พี่น้องได้กินเบิดทุกคน คนละ 10 หน่วย 10 หน่วย ให้หลายบ่ได้ ให้หลายของมันน้อย บ่มีผาด หวานกรอบ น้ำหลายบ่แห้ง ของคนอื่นเขาขายกิโลละ 200 เคี้ยวบ่มีน้ำเลย แข็ง ตัวนี้ โอ้ นุ่ม
ของคนอื่นมันฝาดๆ เนาะ
ตัวนี้หวานกรอบแห้ง
ธรรมชาติ
ขนาดนี้นี่ เดี๋ยวสิกินให้มึงเด้อ ขนาดบ่มีแข้วให้กรอบบ่นี่